สวัสดีครับ พบกับช่างต้อมลูกชนะครับ เดินผ่านร้านพี่ชายครับ ก็เลยแวะเล่นครับ แวะให้ดูอะไรครับ ทรัพย์สมบูรณ์อะไหล่ นี่ครับตามเบอร์โทรนี้เลยครับ ทรัพย์สมบูรณ์อะไหล่ อยู่บ้านละลมครับอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ว่าอำเภอภูสิงห์หรือเปล่า ได้ขายดีอยู่อ่ะ โอ้เกี่ยว ทั่วร้านเลยนี่ นี่ครับน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องน้ำมัน power ครับ มีทุกรุ่นครับ ทรัพย์สมบูรณ์อะไหล่ ต้องการแบบไหนครับมีหมด นี่ก็ ชาลูกปืนครับ มีหมดครับตับเล็กตับใหญ่ คูปต้ายันมา คลิป ทรัพย์สมบูรณ์อะไหล่ครับ อ่าหลายได้อีก นี่ก็คลัง โอ อาร์ ครับ อันนี้ก็คลังน็อตครับ อยู่บ้านละลมครับ <laughs> เดี๋ยวรอเชียร์อีกเชียวรถไหม
บ่พอใส่บ่พอใส่ เอามาอีกหนึ่งคัน
อืม นี่ก็ลังกุญแจครับ สายพานก็มีหมดครับ
ของต้องลงเลย มันจะมีนี่ไม่ต้องเลย
อันไหนลงเนี่ย
ฮะ
นี่วะ
เออเต็มเลยเนี่ย
ไอ้รถเกี่ยว
เกี่ยวรถไถ ไม่ว่า สเปรย์กระจัดยางมาต่อยฉีดแล้วไหลเรื่องไหลลื่นลื่นลื่นเลยนี่
<laughs> จังหวัด
สองร้อยห้าสิบต่อป๋อง
โอเค
ฉีดแล้วไหลเลย แล้วก็ผ้าเช็ด หลังมามัน
โอ้นี่บอ
ตัดงามเลือกตัดตัดงามไปเบิ่งอย่างนี้
นี่คือ ฝากันสึกครับเป็นสเตนเลสครับ อันนี้เป็นฝายาวเลยวะเอก
เป็นแบบยาวครับ
อ๋อ
แบบยาวสองพันเก้า
มันจะมีแบบต่อกัน
ใช่แบบบางคนไม่ชอบต่อสองพันเก้ายาวเลย
สองพันเก้ายาวเลย
ครับอันนี้จะอยู่พันห้ามีหน้ามีหลัง พอมาแจ้งรุ่นใหม่
แพ็กก็มี
ตัวนี้เจ็ดสิบหกสิบนี่
ตัวน้ำเลี้ยงก็มี ของพานก็มีครับ
ในโกดังหลาย เทียบเลยบ้าง ในห้อง ใช่
ไป
ในห้องเพิ่นห้อง
ไปกับไปเหรอ เราพามาดูอะไรเสียอีกครับ
อันนี้ประเดิมปีแรก
ทรัพย์สมบูรณ์อะไหล่ยนต์ครับ
ประเดิมปีแรก ประมาณ
โอ้โห
เอาเท่านี้ก่อนปีนี้
ครับ
ปีหน้าค่อยว่า
ใครอยู่อำเภอภูสิงห์ครับเขตละลมครับแถวแถวนี้ห้วยตะมอน ก็มาอุดหนุนได้ครับ
เออตัวเลสก็มี เดี๋ยวดัน
อ๋อนี่ไปอีก
ครับ
ใครอยากจะเสริมเกลียวดันครับรถเกี่ยวครับ
ตัวเลส
เช็ครถเลสก็มีครับ
ประมาณนี้ สต็อกไว้
<laughs> ร้านก็อยู่บ้านละลมครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ อยู่ที่ถนนครับ ผ่านมาพอดีก็เลยแวะเล่นกับพี่ชายครับ ก็มีอะไรหมดครับคูโบต้ายันมา รถเกี่ยว หรือคำต้องการอะไรชิ้นไหนก็สั่งได้ครับ ผ้าบงผ้าใบก็มีครับ ต่อได้แท้เลยวะนี่
ใส่รถอ้าย
นี่นะ ราคาคูโบต้าครับรถเกี่ยวพันเจ็ดครับของฟาร์มแท็ก เดี๋ยวกันเจ้ามาอีกบอก นี่ครับร้านอะไรครับ ทรัพย์สมบูรณ์อะไหล่ครับเบอร์เธอศูนย์แปดไอศูนย์เก้าสามห้าห้าเก้า สามห้าห้าเจ็ดครับ ครับผม ฝากร้านด้วยครับ กำลังเปิดใหม่ครับ ร้านพี่เอกครับ พี่ชายผมเองครับ อยู่ที่ไหนครับ เส้นวัดหลวงปู่สวงครับ อยู่บ้านอารมณ์ครับเลยโรงเรียนขึ้นเนินขึ้นมาก็อยู่ซ้ายมือครับ นี่ครับ
ไอ้ทำความร้อนวัดความร้อน
อืม แบบโมลี่ก็มีครับ กระทะครับ กระทะรถแทรกเตอร์
แปดตอน ตรงกลางซึ่ง แปดมีเจ็ดมีหก อันนี้จะเป็นตะแกรงตัวล่างอันนี้ตัวบนอันนี้ตัวล่าง ตัวล่าง ตัวล่างก็มีรูเหลี่ยมมีรูกลม อืมนี่ห้าหนหกหน แล้วแต่คนนะ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปขอบคุณครับที่เข้ามารับชมผมครับ